ขอเชิญท่านเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าสะพรึงกลัว ได้ณบัดนี้ ในตอนที่มีชื่อว่า อยากรู้
ผมชื่อหนึ่งครับ อดีตเมื่อหลายปีก่อน ผมมีเรื่องราวชวนขนลุก เมื่อครั้งที่ขึ้นเหนือ ไปทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊ก เรื่องนี้พอนึกขึ้นมาทีไร ผมจะต้องขนลุกขึ้นมาทุกที และผมพยายามจะถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ผมทำแบบนั้นไปทำไมกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมเข้าไปทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊ก อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงแรมเล็กๆ ที่เนี่ยมีทั้งหมด4ชั้น ชั้นที่1กับชั้นที่2แขกทั่วไปจะเข้าพัก ส่วนชั้นที่3เป็นห้องอาหาร และชั้นที่4เป็นชั้นที่ไม่มีใครเคยขึ้นไปเลย นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะรู้
ไอ้หนึ่ง มานั่งนี่สิวะ เลิกงานแล้วไม่ใช่เหรอ ผ่อนคลายบ้าง ทำงานมาทั้งวันแล้ว
ผมดื่มไม่เป็นหรอกครับพี่
เอ้ยไม่เห็นจะยากตรงไหนแล้ววะ ลินใส่แก้วแล้วก็ยกกระดกใส่ปากแค่เนี้ยมันจะยากตรงไหนวะ และอีกอย่างนะ ยี่ห้อเนี้ย ดีกรีไม่แรงหรอกเว้ย
โอ้โห ตามสบายเลยครับพี่ ผมไม่ดื่มดีกว่าครับ
เออเสียดายว่ะ
เฮ้ยอย่ามารบเร้าไอ้หนึ่งมันเลย มันน่ะดื่มไม่เป็นหรอก มันดื่มน้ำเปล่านู่น <laughs> ใช่ไหมว่าไอ้หนึ่ง
เออ
เออไอ้หนึ่ง
ครับครับพี่
เอ็งมาทำงานที่นี่ ได้กี่เดือนแล้ววะ
ก็4 เดือนแล้วครับพี่ทำไมล่ะพี่ พี่ถามทำไมล่ะครับ
เปล่าข้าถามดูเท่านั้นเอง แล้วเอ็งจะทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่ที่นี่นานไหมวะ
เออ ก็น่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับพี่ ผมว่า มันก็สนุกดีนะพี่ ตอนนี้นะ พี่ๆเขาก็สอนให้ผมทำอาหารได้หลายอย่างแล้ว บางอย่างนะพี่ เขาก็ปล่อยให้ผมทำเองเลยนะ ไม่ต้องเป็นผู้ช่วย พอผมทำเสร็จ พี่ๆเขาก็มาชิม แล้วเขาก็บอกว่า ฝึกอีกสัก2-3 ปี อีกหน่อยก็ได้เป็นกุ๊กแล้ว
เออ เอ็งอะมีหัวทางนี้ ทำไปเถอะวะ อยู่ไปนานๆเดี๋ยวเงินก็ดีเองละเว้ย
ครับครับพี่ เอ้ย เสียงอะไรนะครับพี่
อะไรวะ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ข้าจะสั่งมาก็คราวนี้แหละเว้ย ข้าน่ะบอกแล้วว่าไม่อยากจะมานั่งกินเหล้าตรงนี้ เห็นไหมว่าสั่งเมาหมดเสียดายเหล้า
มีคนอยู่เหรอพี่ เอ๊ะ ตอนนี้ มันไม่มีแขกเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วใครนะพี่ที่ทำเสียงโครมครามน่ะ
เอ็งอย่าไปสนใจเลยนะไอ้หนึ่ง ใครมันจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้น่ะ ข้าน่ะอยากจะเมาให้มันหลับๆไปเลย พอเมาแล้วมันจะมีความสุขมากๆ เอ็งเข้าใจไหมวะ ว่าเวลาคนเราอ่ะนี่เมาน่ะ มันจะลืมเรื่องราวทั้งหมดที่ไม่สบายใจ เอ็งรู้ไหม ว่าข้าน่ะ อยากจะออกไปอยู่ที่อื่น แต่ว่ามันไปไหนไม่ได้ เพราะว่านี่ก้อนโต
อืม แล้วเอ็งคิดว่าข้าน่ะ ไม่มีหนี้อย่างนั้นเหรอ
มีแต่น้อยกว่าข้าไง
มันก็เหมือนกันแหละไอ้หนึ่ง พวกข้าไม่ได้เมานะเว้ย แต่พวกข้าน่ะมันมีความในใจเว้ย อยากจะออกไปหางานใหม่แต่มันไม่มีงาน
อ้าว งานที่นี่ก็ดีอยู่ไม่ใช่เหรอพี่ ผมเห็นพวกพี่ๆทำงานกันอย่างมีความสุขนี่นา
เฮ้ยเอ็งยังไม่รู้อะไรซะแล้ว เดี๋ยวเอ็งอยู่ไปนานๆเอ็งก็จะรู้เองแหละ
นี่พวกเอง
ว่าไงป้า
ก็เมื่อกี้เนี่ยเอ็งจะพูดอะไรของเอ็งกันวะนี่ข้าน่ะขอเตือนนะโว้ยว่าเอ็งสองคนน่ะอย่าได้พูดอะไรเรื่อยเปื่อยไปนะพอเหล้าเข้าปากเท่านั้นแหละ ปากพล่อยเชียวนะเอ็งสองคนน่ะ ถ้ารู้ว่ากินเหล้าแล้วปากไม่ดีเอ็งสองคนก็ไม่ต้องกินไม่งั้นล่ะข้าจะฟ้องเจ้านายนะโว้ย
โอ้ป้าก็
พวกฉันสองคนน่ะก็แค่ดื่มแก้เครียดเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากหรอก
หนึ่ง เอ็งก็อย่าเอาอย่างที่ไม่ดีนะ อย่าไปจำอะไรที่มันไม่ดีป้าว่าเอ็งอะแยกออกอยู่ใช่ไหมล่ะ
แม่ป้าไอ้หนึ่งมันไม่ใช่เด็กอายุ 7-8 ขวบนะป้ามันโตจะมีเมียอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสอนมันหรอกนะ
ไอ้หนุ่มเอ้ยดูเอาไว้
ดูแล้วทำตามนะเว้ย เฮ้ย อะไรกันวะ นี่เราอยู่กันตั้งหลายคน มันยังกล้าอีกเหรอวะ
ปากเองนะ
วันนั้น บอกตรงๆนะครับว่าผมงงไปหมด ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เสียงดังโครมครามมันมาจากไหน แล้วทำไม พี่สองคนนั้นเขาจะต้องทำเหมือน กับรำคาญเสียงโครมคราม ส่วนป้าแม่บ้าน ก็มานั่งเทศนาพี่ๆสองคนนั้นเสียยืดยาว ผมนั่งอยู่ด้วย พยายามนั่งฟังเรื่องราว ว่าเป็นมาอย่างไร
หนึ่งอย่าไปสนใจพวกมันเลยนะ
ครับ แต่ ป้าครับ
ว่ายังไงล่ะ
เสียงที่มันดังโครมครามที่ชั้น4น่ะ มันคือเสียงอะไรครับ
ท่านผู้ฟัง กำลังอยู่กับเรา ทีมงานค้างคาว
อุ๊ย เธอเป็นอะไร แล้วทำไม ถึงได้มานั่งร้องไห้อยู่ในห้องนี้ล่ะ เอ๊ะ นี่มันห้องพักของแขก VIP ใช่ไหมพี่
ใช่ ห้อง VIP ชั้น4ยังไงล่ะ คุณเพิ่งเคยขึ้นมาหรือจ๊ะ
ผมไม่ได้ขึ้นมานะ แต่ ทำไมผมถึงได้มาอยู่ที่ชั้นนี้ได้ล่ะ แล้วผมขึ้นมาตอนไหนกันล่ะเนี่ย แล้วเธอ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกัน เขาห้ามขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ เขาห้ามขึ้นมา ฉันแอบขึ้นมา
เอ๊ะ ทำไมเขาถึงต้องห้ามล่ะ เธอรู้ไหม
ไม่รู้
สงสัย ตั้งแต่มาทำงานที่นี่วันแรก กูก็บอกว่าอย่าแอบขึ้นมาบนชั้น4เด็ดขาด เขาจะเอาไว้ให้แขก VIP เท่านั้น ผมเองก็ยังสงสัยว่า ถ้าเอาไว้ให้แขก VIP แล้วทำไมจะต้องห้ามขึ้น ก็ในเมื่อเราเป็นพนักงาน เราก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาชั้น4ได้สิ
นั่นสิ เราเป็นพนักงาน เราก็สามารถขึ้นมาได้
แต่ เธอทำงานอยู่แผนกไหน ทำไมผมถึงไม่เคยเห็นหน้าเลยล่ะ
<laughs> ทำอยู่บนนี้แหละ
อ้าว จริงเหรอ แต่เอ๊ะ ทำอยู่บนนี้ เขาก็บอกว่า ตอนนี้มันยังไม่มีแขกเข้ามาไม่ใช่เหรอ แล้วเธอทำอะไร อยู่ว่างๆแบบนี้เหรอ หรือยังไง
ก็ไม่ว่างหรอก <laughs>
อ้าว ร้องไห้ทำไมอ่ะ
คุณต้องช่วยฉันนะ ต้องช่วยฉันด้วย เข้าใจไหมจ๊ะ คุณเท่านั้นที่จะช่วยฉันได้ คุณต้องมาช่วยฉันที่นี่นะ
เฮ้ย ผมเนี่ยนะ
หนึ่งหนึ่งตื่นหรือยังอะลูกเดี๋ยวก็ไปทำงานสายหรอก
จะ นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย
หนึ่ง
เอ๊ะ ทำไมเราฝันประหลาดจังเลย ทั้งที่เรา ไม่เคยฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลย และมันเป็นที่ทำงานเราด้วย แถมเป็นชั้นสี่ ชั้นสี่ที่เราสงสัย ว่าทำไม ทุกคนถึงได้ห้าม ไม่ให้ขึ้นไป เอ๊ะ แล้วในฝัน ชั้นสี่มีเธอ เธออยู่ที่ชั้นสี่ เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ ไม่ได้การละ สงสัย เราจะต้องหาทางขึ้นไปที่ชั้นสี่ให้ได้ เราอยากจะรู้ ว่ามันจะมีอะไร
หนึ่งหนึ่งตื่นหรือยังเนี่ยหรือว่านอนต่อสายแล้วนะลูกนี่จะไปทำงานสายเอาน่ะ
ครับ ตื่นแล้วครับแม่ เอาล่ะ ตอนนี้เราเลิกงานแล้ว เราแอบขึ้นไปชั้นสี่ดีกว่า จะได้รู้ว่า มันมีอะไร ทำไมทุกคน เขาถึงได้ห้ามกัน โรงแรมนี้มันมีพิรุธ เอ๊ะแล้วเราก็อยากรู้ บนนั้น จะมีผู้หญิงคนนั้น อยู่ข้างบนจริงไหม หรือมัน อาจจะเป็นแค่ความฝัน ของเราเท่านั้น เฮ้อเอาละเรากดลิฟต์แล้วก็แอบขึ้นไปที่ชั้นสี่ นั่นไง ลิฟต์มาแล้ว เราตื่นเต้นจังเลย ไม่คิดเลยว่า เราจะสามารถ แอบขึ้นมาบนชั้น4ลิฟต์เปิดแล้ว โอ้โห สวยเป็นบ้าเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าห้อง VIP มันจะสวยขนาดนี้ นี่แค่ห้องโถงนะเนี่ย สุดยอดจริงๆ การตกแต่งห้องโถง เหมือนกับพระราชวังทางยุโรป ที่เราเคยได้เห็นในหนังสือ แล้วนั่น ห้องพัก เรียงรายอยู่หลายห้อง เต็มไปหมดเลย เฮ้ย ใครน่ะ
มานี่สิ เข้ามาในห้องนี้สิ
เธอ เสียงของเธอ แล้วตัวเธออยู่ไหนอะ
อยู่นี่ เข้ามาในห้องนี้สิ เข้ามาสิ เร็วๆเข้า ก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้า เข้ามาเร็วๆ
หนึ่ง
อ้าว ป้า
มานี่ ป้าบอกให้เดินมานี่เร็วๆเข้าอย่าไปฟังเสียงนั้นนะ
อย่ามายุ่งนะ และอย่ามายุ่งเรื่องของฉัน คุณช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
หนึ่ง เดินมาหาป้านี่อย่าไปฟังอย่าไปฟังนะลูก นั่นน่ะมันคือวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ชั้นสี่ มันไม่ยอมไปผุดไปเกิดมันเป็นผี
จะ
ใช่
อะไรนะพี่ ผีอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ใช่มันเป็นผี
เร็วๆสิวะไอ้หนึ่ง รีบวิ่งเข้ามาในลิฟต์ข้ากดลิฟต์รออยู่ อย่าไปฟังมัน มันกำลังจะหลอกให้เองไปหามัน แล้วมันจะฆ่าเองเข้าใจไหม มาเร็วๆเร็วๆเข้า วิ่งเข้ามาในลิฟต์เดี๋ยวนี้เลย นี่แหละ คือเหตุผลที่เขาไม่ให้เองขึ้นมาข้างบนนี้เข้าใจหรือยัง
เธอเป็นวิญญาณอย่างนั้นเหรอเนี่ย ผมเห็นตัวเธอแล้ว หน้าตาเธอ เละ มีหนอน โอ้ย รอด้วยพี่
อยากรู้นักไม่ใช่เหรอ ก็ได้รู้แล้วนี่